สวัสดีครับก็มาชมพระสมเด็จพระระฆังองค์สวยๆกันนะครับผม องค์สวยสวยงามที่สุด เนื้อขาว สวยงามจริงๆครับ อ่านะ นี่สวยงามจริงๆนี่เกศดูสิ เกศพลิ้วไหวเลยนะ ซุ้มเนี่ย ลองงอเข้าไปข้างในเลยซุ้ม ฮะ นี่มวลสารผงพุทธคุณก้อนขาวๆดูก้อนขาวๆ ที่ปลายฐานแหลมเปียบเข้ามานี่เลย ซุ้มนี่มีตำหนินิดนึง โดนผงพุทธคุณ นั่น ฐานด้านนี้ตัดยังไงครับผม สวยงามจริงเลย ฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ดูผงพุทธคุณกันแล้วนะ ดูสวดทรงแล้วนะดูฐาน นี่นี่ฐานเป็นไง ฐานสิ่งนี้สวยมากเลย อันนี้ก็เรียกพระประธานไม่ใช่พระประธานนะเรียกวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะผงพุทธคุณ เต็มองค์ อ่ะจะใช้ดูผงพุทธคุณกัน อันนี้ก้อนขาว นะ ก้อนผงพุทธคุณนะอันนี้ดำนะ นี่ดู เม็ดดำๆนี่ นะครับโอเคครับ นี่เม็ดดำเม็ดแดงเนี่ย เม็ดแดงจะมองเห็นไม่ค่อยชัด นี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียว อันนี้เป็นก้อนเหมือนก้อนถ่าน อันนี้เศษไม้นะ เศษไม้ นี่เม็ดแดงนี่เห็นแล้ว เม็ดแดงนี่เม็ดแดง เห็นแล้วนะ ด้านข้าง สวยจริงๆนี่ ชมกันนะ ดู นี่ก้อนขาวก้อนดำเนี่ย รอยปูไต่ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย ระฆังนี่ก้อนหลวมๆเนี่ย นี่เม็ดแดงนะ เม็ดสีแดง หมุนให้รอบๆเดี๋ยวเวลามันจะเกินเอาแค่สองนาทีพอเนาะ โอเคนะ โอเคนี่สวยไหม นี่ นี่ นี่ด้านข้าง นี่เม็ดแดงเห็นไหม สีแดงเห็นนะ เห็นชัดนะเนี่ย แดงเนี่ยนี่ นี่ดำๆนี่เยอะ ดำๆก้อนขาวขาวขุ่น ขาวใสก็มี นะ สวยงามนะ เป็นสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายไหม ดูสิ ตรงนี้รอยตัดอันนี้ เป็นริ้ววันนี้ พระสมเด็จแท้ไม่ต้องไป เสริมเติมแต่งนะครับพี่ๆน้องๆเอาตามแบบเนี้ยตามเดิมๆเนี่ย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็นำมาให้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้เข้าใจว่าสมเด็จวัดระฆังไม่ต้องไปเสริมนะ ไม่ต้องไปเติมไปแต่งนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่